เมื่อวนี้วันที่30มิถุนาเป็นวันที่61ที่ข้าพเจ้านางสาวสลพรงาส่วนขอต้อนรัแสงสวัยาพระสูตพระปฏิและมนต์ต่างๆทั้งว่าเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจจียนวิชาได้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอเจิต้าพเจ้าตงตั้งมันมีสติระลึกได้มีสมาธิจตเจริญค่ะเพ็่ชนะในบทสนจากเรื่องกระเถิดบทที่1บทกาพระตัตเตะลาหังสมามาสมุทธพัพพ์พุทธังพระวันตั้งอภิวาเทมิสวัสดิ์ต่ะโตพระกตาธมโมธมังนามามิสุปฏิปันโนพระกสังโฆฆสัังนมมาิ บทที่สองบทบูชาพระพิทธนิพนา์อรหังสมมาสัมพุทโธสุจิลังสานิพุโตคุณนหิตธาราธานิจราจะมีหิตติสติเยาวชีวังอรหันตพังมังสังขังพาระคาโตปุเชมิรัตนะนายังธรรมังสมิสโสดทินาบทสวดที่สามบทสวดชุมโทเทวนาสมันตากุจาระโสุอัตตะขันตุเทวตาสถานธรรมังมุนินันสสะสนันตุสังฆมุขทางสักเคกามจารุเปสิเลกะเตจันตาวิเควิมาเนเเคหะมะหุกิเคเต ภูมิยนตุเทวาสลาวิยสมัยยขันธนาคติสันตสักยังอนุชนังสาวองควิสันตุธรรมนาสนาโกรเอยมันตาธรรมนัสนาโกรเอียมันตาธรรมนาสวนาโกรเอยมนตาบทที่สี่บทสดปุณณะมคนการนโมตัสะวตตละหตตสมัสสมุสะนโมตัสาวกตตลาหโตสมัสสมุทสะนโมตัสะวกตตละหโตสมัสสมสบทที่ห้าบทสดแต่ทางคนบัตทงสารนังขจามีธรรมังสารนังขจามีต่งทางสาวนังขจามิทุติยปิพูททางสารนังขจามีทั ตุเตียมปีติทำมังสารนังขจามิตุเตียมปีิสังฆังสารนังขจามิตัาเตียมปีติผู้ทางสารนังขจามิตัาเตียมปีติทำมังสารนังขจามิตัาเตียมปีิสังฆังสารนังขจามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคฐานนั่นที่มีเสียงอันังพุทโธมีสารนังลังเอตินาสวดเจนะสวดที่มีตุสปพธานั่นที่มีเสียงอันังธรรมโมเมีสารนังลังเอตินาสวดเจนะสวดที่มีตุสปพธานั่นที่มีเสียงอันังสังโฆเมีสารนังลังเอตินาสวดเจนะสวดมีหุตุสปพธา บทที่เจ็ดบทสดีนวมละวคถาพุทธังนะเมรัตนาพุทธัติตังธรรมังนะเมรัตนาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนาวิสุทธิทิติเอตังนะเมติรัตนาไอตันะวะหังสมาสมโมสริตตวสุเสถุตังอัญโยยายุตาคุณานุปสวพพันตังอสุมิเอตังพิปิตาถาเทวะายะตุสเทไอกังวินาจติตะเลสัมภะเวนะเรากะคาทจิสจิเลปตุพุตังคัมินายาวิสัญญาอธิเทพุสัทธังวิญูหิปันทิติพเนหิ ยินชูแล้วบรรทุกฟังโลกำหิกเกหิจิวะภาพปนิยังเกสันจิวิสุทิวิตังคุณายะเตะนามิหิเยวะชนะตะวิสุธรรมปิสมุปสตังมนาสิกเกลภาทิธานางังปุญญานัทฐานใการธรรม,มสุบตะมะเทปุญญาภูมังลูกขาปรมุชนะมุขขาสา,านนังคาตานังปุชาลิเหสุป,ปัลมังผูง้ทห่นายงนิพานิสัจชกิริยาปุรุสัตยะทางสามากิเลสโลมานติธิยาจ่าสัาธุหิอัฐาภุราสัรพันิยัง ภายในหิจารีสระนังคาเมเตวะตะสหิตังเตระละนังสรนังคาตมหะละตินทินวังคเนสุตละวะสมานาปุเชมัสชาปิสัตตังสุปสิกจามตถาโนบาจริยาสถาละตจัตพุญเนตตถาสุธาคาเตนะสุขีภเวมุเตเทนะตจัตยะธาปีสัติวโหตุโยเจธาธรรมเวสัธรรมปีเปนผู้โตโลกุตลาภสัมโยนิยโตสุภะละละโสรุปะชานิยะจะไอยัมปิโหตุวัสสุตเยปลิจิตโตสุทาริกะโล บทสวดที่แปดบทสวดธรรมกาสิดศีกถาโยจกคุมาโมหะมลาปะกัทโธสัมมาพุทฒิภูโตวิมุตโตมาราเสนาปสาวิณโมจยันโตบะเฟสิเขมังเนียังยุเนียพุทธังวราตังศีลสาสนาไม่มีโลกะสะทธาระสัวิรานะกัสสัตถเดหัสะเตสีหตุสัพันตะยลีจะสมเโตุหาโมทายโชวิตัสสสตุสัเสสิโลกะสะวิสุตมะขังเนียอนิโกธรรมทาลีตัตัวโหสติตกโลสุจิโนทามังวราตังศีลสาสนาไม่มีโมหะปะทะลังสุภาสาเนิยตาหังตัเดหัสะเตสีหตุสัพันตะยจะสมเโตุ สถานมาเสนาธิานิยมข้ยโลกสาษั้บพื้นภาษาเดียร์สันโตสยางสิ่งที่เขาเชื่อก็จะภาวะขาดแต่สถาบันวิธีต่างกันล้นตีสันขังวัลันตังศิลปสารนามมิพุทธานุพุทธังธรรมวิธีศิลป์ทิงกระเตยสัตเตยสืบทุสัมพันธ์ญาสัมพัตวบนสุดที่หกเออสุดที่เก้า บทสวดนโมอาทาคดานโมอาลฮัตโตสมาสภูรังเฮสิโนนโมอุบันตะลัตสะอัศวคัตตะเสตวะเตนิทะนโมมารสังขปิวิสุทธิธานีโนนโมอมัตตะลัตสะตะตะตะสะสะลุกังนโมอมากาตะศิตัสสะตัสสะอสุเสยปินโมกัละปภะเวนะวิชกันตุตุปรานโมกัลละนาภะเวนะอสุติโหตุสัพทานนโมกัลละกัสตะเตชนะนะมหิธิโอมิเชตวามบทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสวดเอวเมสุตังเอกังสมัยอมภควาสกิสุวิหารติกะเปียวสุสมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังฆะ ถ้าจริงมาจากเมเตหิพิคุสตหิสเพวะละหันตีสะหีตระหันตเทวตาเทพูณรนะศาสนาวะโหตีพรคคนต่างศาสนาพิคุสกัจย์อธโกตเจคุณนางสุทายการนางยีวนาเอตเทสศิอยังเทโคสกวาพระเกสุ เอฮลตีกับพี่วัตุสิงมาเขาวันนี้มาต่พี่กูสงเคนะซทิงประจำวันเตะเพี่กูเซเดเฮท่านเฮเว่าละฮันเตะเฮซาเร์เฮเทวตาเยวีนะซดิปตาโหตีพระกันตังศาสนาพิพิคุติกะจะยานุนามัยยปิยานาพระควาเตมุสกับปัมาอุปมาสังกตตว่พระกันโตสันติเกปัญญายาสัจมัจจะมติอะโคตาเทวตาใส่ปีมาละพระว่าปุริสุตมาที่ต่างว่าภาษาหลายหลายภสษาต่างว่าภาษาเมริกาเอว่าเมว่าว่าเทเซสุตระ อันลหิตาพระกนโตุปุระโตประหังสุอัตถโขเทวตาเทวตาพระกนตังอภิวาเตเทวะเอกมันตังสุเอกมันตังเทนะโขเอกาเทวตาพระกนโตสันติเกเอมังค์ขสังสีธรรมหาสมิวัติสมิงเทวะกายสมรคตาอักับตรมหายมัธมามิยังให้กิตายวะอภัยเจ้าคสเกติอัตถโขปะัลราเทวตาสันตะกนโตสันติเกเอมังค์ขสังสีอะลาภิกโคสมรธาหังสุอัตจิตังอัตโนชุมาคังสุสายหินานตันิคะเหตุอิสิยานิละขันติบุธิตาติอัตถโขปะลลาเทวตาสันติเกปะ อี ALLY วังขะังอภัสิเชตวชิลังเทตวบาริกังอิทักิลังอุตจจันเมชาเจตลังสุมิมาลาสุขุมตาสุสนกาณาราติอะออปาเทวตาะคนตสันติเกอมังภาษิเยกจิผู้ตังนักตาเสนาแต่าไม่บเปอผูมิงาไปยหารเนสังเทหังเทวก็ยังมุสุนติอะออัปาราภควนโตสัง

ในทิสมีพิคุยเทวกายังนามนิตังสุณฐาถาสุกังมานัสิกรธาภิณิสมิติเอวันพันเตติโคพิคุณพระวันโตมัญจาสุงเพราะว่าเอตทโวจะ สิโลคำนุกัสิมยทาภนาสิตาเจากิพลางปหิตตาสมหิตากุตุสุหัสาลมหสปนโอตมาสาวทาวนสัมมิลานิโยปตเนตัววัเนกปีรตโตมันตยิทาสวะเกสันนิรเทววกยาอภิกันตเตวิชาสาปิโกเตจปมังคุทารทาสันะเสัปหูยนางอมุสสาสังอภิเกตมตะคุงสหสังสติงสัตังเอกสหันงอมุสสสัคุอภิเกษตมตะคุงที่พาวิทาอหุสัตตาสัพพิงายะพะกิตานักจักคุมาตตเตุอิทาสาง แต่ยิ่งสมิขึ้นได้ห็นหก็สะโพสหัสาวยค่ะผู้มากระพิถรวาอิทิมต้อยที่มัโตวันนั้นโตยังสนุนมหาวนาอภิกรรมุขงนาสมุทินานสหสสายมาวตาย่ะคนานาโตโนอิทิมต้อยที่มโตวันนั้นโตยัสนุนมหาวนาอภิกรรมมุขาสมุทินาสหัสสายเม้าวตาย่ะค่ะนานาโโยนอิทิมต้อยที่มัโตวันนั้นโตยังสนุนมหาวนาอภิกรรมมุขมังนาสมุทินานสหัสายเมาวตานานาโตโนอิทิมต้อยที่มันโตวนาัโตยังสนุนมหาวนาอภิกรรมมุขมนา เวสามิตาเป็นสตานะคะนะนะโนุอิทิมโติมโตนะโตยสนมันธรนะพี่กมพ่นาสมิตินาคุณพโลราชคให้โกวสมนังพี่ยนังสหสังยะขนปุรุสติคุณพี่โลราชคให้โกสปะคะสมิติมังปุริมันทิสังราชาลาตะโัสติขัทังนังอธิปติมหาลัชยสสปุตตะสัพพวนธรรมนัมหาสลาทิมโตทิมโตนะโตยสนมันธรานพี่กมุขพนงสมิตินะถ้คิดนั่นแต่ทิสังราชาวิโละโัสติคุณพนังอธิปติมหาลัชย์เส อีทีมันโตที่ติมันโตนะโตยสนมันทำนนาพีมุงพี่คนสตินะประชิมันที่สังราชวิรภปสตินะคะนางเทปติมหาราชสโสปุตสาวโพธมนมาสปอีทีมันโตที่ติมตนนโตยสนมันทำนนาพมุงพี่คนสนิติันะตนทสังราชวิรภ菩สตินะคะนางเปติมหาราชสิโสปุตตะสาวโธมนรมาสปรอีทีมันโตที่ติมตวันน้โตยสนมนทำนนาพี่กมุงพี่คนสนิตินประิมาที่สังราชโททักินงะนน้วิโรภโกปชิมนาวิโรป ทงโสในกะปิลงวัฒนได้สังมว่นทธาสารอาคูวัฒการทานทานไมอากูวิบุตรวิุวิภูจะวิบุตศาสตรการรักโลกโสจะทินุวิบุนวิบุตจากปนทโธปปมโยจากเทวสุตตมันตรติจะสนุนนครทพนนโลสกนโรสโพอาคูจะสิโคเวติมุสุัสสาเอตเจเนจาลชนคนาาชุพิมธมนาภิมุพิรสมิติวาคุสาคุตราคาาสสาสนชกากัมพระราละอาคปยาคสาอุปิิยมนาตาจาชอาคูนาคายาสินโลกยสาิที่พาทโลกนโมม กุเวจาเวรมัสจตตาทีลาสุปนาอิติสมมังยันตาติธมสีตุเขมกสสกิโทสันหิวจหิรยัตานะคะสุปนาสมปรุตังชตาวชหินะอสมบุทังอสราตาัตตโรตันเสตอิทิมตุยสนทาามหาคบิสมะอสราชาวเวกัสาวปจิตสุจิจาราสนุบจิสหสตนจาุปตังสภีโรจนกสนาหิวเรนเสนาหะุปนกมุสมัห่งนพันตเเตพิคุณังสมิติงนังอาโปจัเทวีปถิวจัตเตโช สมมติอย่าสห้ะเมื่อแต่กลอนนั้นใครก็อาคูถวาย่าสนุนฮสติเตหัสัทธากายสเพนานะยูโนอีที่มันต้องให้ติมโตนะตัวย่างสนุมหามนต์อภิคมมงคลสมบตัวหนึเปนหูจะสหายใจจ้าสมาจชิเหมนจมาจะสูมันจสาเทวาจะมาคุบปุระิตาสูริสูปันสัว์าตูเระสูปันิตาในขันตานี้ปุระขิตวาอาคูมลาภากาละสุนังวาสุนเซธวาสุปะคับปุระโิตาธวัสเซเตหัสัทธากายะสัพเพนานะยูโน่อีที่มันต้องให้ติมโต ดสตรานัสัตวธรรมชาติชนนั้นเนี่าส่วนใลุชิลาอักขูอักวัสรตุนธาเซติฮัสตกัยสับฟนานตุนิ่อิทิมตุหิติมตุนนตุยสิโนบลาบลาอาวะภิคุมุกขัสัพติกนังสมนามหาสมนามันสัตว์สัตมักถ้าเป็นสุขาอักขูอักวัสรีตุนธาเซติฮัสตากัยสับฟนานตุนิ่อิทิมตุหิติมตุนนตุ นะนอะพี่คุณผู้นนสมิตรกันะสุขก็รู้นะอาลนาคูเบะสาสะสาขายะสาบมคะอาคูเบะวะชักนะสาทามตาลักะชามิสกัจเยสโนอาทนียังอาคับจิโนโยริวะสตติสติเตะสาสสาายะสาเพนาโนอิทิมโตฮิติมโตนาโตะอทิโนปัญหานาพี่คุณผู้นนสมิตรนะเขมิดาลุสิตะแมอาทะกัจเยสโนอเมรกาลมะเซธาชิติมันอาสวะนิมราเตโนอาฮาคูปลานิมิตา สัสเติทวนิกายาสภนนันอยู่นามว่อาคันชุงเยจีที่หาสหชามาคลังอตินมาสองทักเกลุตะบางนะคะจะนทอวัสตังสังอุมาบาลมตุปปุจาริมโนสหสานักุโมทิสจาตุปคัตสุิตตุนะสหมาลกน้สหเพลตปุปานชุติมติสมายยสโสเสถาสระกุปัญเกเตโนเตสันจามัโตอาาาเโตปรตเตสเพิริกเตสนเทวสมเกมลาเสนาภิกษมิะากสหมันยังเอถาพันธา ยทีิตสถาารเซโนกษะฮะเปสีมะลินาตะลามาทจะสตักลวเพดวายถาบุสกเมฆโธทรรในสุวิโกตถาโสภะตติสังกุโวเวสัสันจาสังกาิเนียว่าินันสะกุมาตโอันนี้ทาสวะเกสะเนเตมลาสเซนาภิกันตเตวิชาาิกเตยจัปมลสุทาวุธะสัสนาวิลาลปิปังังมุงอิสเสิงิปถงตะเชีตังสังฆามเพยติตยสโนภทันติสหภุเตหิสวาคชินสุตติประสที่สิบเอ็ดประสดมังคลาสุตังอสิ ตมลมุตตมังปฏิรูปวัดไสววสจะสุเพกกะกันยุตาะอันทารพภะนีจะเอตัมมุตมังพันถูกอันตะจมันจะทินยโยสุกิโตสุภาสิตาจวัจะเอตัมลมุตมังวาตาเทปุสานังกุลัสัสสังกขโหอนาคกุลัสสงกมันตัเอตัมมุตมังฐานันจันิยะจะไอ้อะกัสสังโหอชวันิกะมันิเอตัมมุตตมังอาลติวิเชปปะพระชษปาณาจะสญมโมอาภัมมันโธจะมีสุเอตัมลมุตตะมังแต่ขาลวานีโตอาโตจัง ทันตีเจสโสวจ,จิตาสมะสสาณะเจศาสนากาเรณธาธรรมชาตกา เอตธมหุณตุมังตโปตพรมเรียจะอริยสัจานาสสนังนิพานิสัจจกเดียจะเอตธรรมคุณตุมังผู้สาธาลกามหิสจังอนันตกรรมติอโศกังวิลดังเขมังเอตธรรมคุณตุมังเอตานิขตตวรระธรรมภะปะริสิตาสภาพพระนครสิสันเตเตสังมังคลาคุมันติบุตสุดที่สิบสองบุตรรัตนปริยังกินจิวิตังวะเอวังวะสักเกสุวะรัตนปนิตังนาโนธรรมงอาไทเกะคาเตนะอิทัมปิทุเทนรัตนปนิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุอียงเวลาคังอามะตังวันิตัง ยะถาสคะขุมมินีสมาหิโตสมาลาเตนะธรไมเอนะสมากิจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัตติโหตุพุทธยมพุทธาเศธโโหปริวัชกินสุจริงสมาธินาตตะกามหุสมาธินาเตนะสมโมสวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัตติโหตุเยบุคลาอธหาสตังวัสตาตะตะลิเอตานิทุขานิทวติ เตยถ้ากินเนยสุกตัสสาวกัสเสเตสุธินาธรรมภรณนิที่ทำปีสังเกต้าตนังปณิตาเอตนัสเจนะสสวติหตุเยสัพยุตามนนาสาภเพนะนิการมิโนโหคามาสามมาราปิเตปติปตะตมันนางให้ค่อยหักละทามุทานิพุติอุชมาณาที่ทมปีทางเกล้าตนังวันทิตังเอเตนะสัสเจนะสสวติหกตุขีนังพลานังนวังนาทีสำมะวังวิรจัตติตาภิกเกอพระวสิงเตยขินังพิชาที่ดุจอิสันตาชาวพระนติทีลายสยามบทีโปอิ่ทำปีทางเกล้าตนังปณิตังเอเตนะสัสเจนะสสวติหกตุ บทสวดที่สิบสามบทสวดธรรมบูชาสหสวรรค์อัตาวาเชยเอเวชิตังสิโยยะจะยังกิตาปราชาอัตานทตันสะปุตสะนิจัง สัตย์ตานังยโนเนวะเทวตะคันทัพโนัมาโลสภะพุนาชิตังปชิระอักตริยาสัทธาปชโนปุสสทสิบสี่กบุตเกปุตตะลสุดภาษีเมตังเอเตนะภควตาชนะตาปะสตาอัหัตตาธรรมาภุรเนะอัตตุมเฮมะอนุสเวนะปัลลัมเบเลมากิติกิริยามะปฏทิการธรรมะเนนะมาตะกะเหตุตุมาทานะเหตุหามะปะปเรตตะเกนามานิทินิฉันตะกิยามาสัพพารุตยามาธรรมะโหหายุยธาตุมเหอตานาวะชนะยธาอิเมธะมากุสะาอิเมธะมาสเวนจะอิเมธะมะวิญ อิเหมะมารสะบันตาสะมันินาหิตัยยสุข่าวตันทันทีอาถมเหปษาียาถาอาถมเฮปัานาวาชาแนยาถาอิเมะมารคุศลลาอิเมะมารสะบันชาอิเหมะมารุปัสสาตาอิเหมะมารสะบันตาสะมัินาหิตัยยัสรทันทีอาถมเฮปุปวชญญาวิหารและสติ บทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยชีชุบิมาโยเขลุปนนิตัสสัตสันติตนาตังเพยนในไปขับมโนปุญญานิการยานิคือเขาอานิยอุปนิเฮติชีวิพายังเขลุปนนิตัสสัตสันติตนาตังพายังมรละเนไปขับมโนโลก็มีสังว่จะเฮปฏิปิโคโยธา เกยนะสังขยาโมวจาอุทเจยัสสาตังสัพเปสสะสุขยาโหติเจีงชิวมโนบกุลติปุนาหโมหเวหิลักขันติธรรมจาริธรรมโมสุจิโนภาหาสติเอตานีสังโฆสเมสุจิเนนะคุ่ขจิงขจันติธรรมจารีสัพเพสังขละอนิจติยาถาเปญญเยวสติอัถนิปันติทุเกสัมมาโคสุวิยาสัพเพสังขละสุขขาสติยาถาเปญญเยวสติอัถนิปันติทุเกสัมมาโคสุวิยาสัพเพสัมมาสานตติยาถาเปญญเยวสติอัถนิปันติทุเกสัมมาโคสุวิยา บทสวดที่16บหทสวดอปาัาคาฉดโงอปัาคาเมเกอตธุติยังอาติกาเอตาสังกายายะสุทธวีคตาาิยะปัจจังฮาหูฮาเวและตังฑ์ปณิตังปัจจิิเวรานิอรานุขจิตานินิอวมุสาสติตาในคร โขาสารนังเขมังในตังสารขุณตังเอตังสังขมาอภภาวมุจติโยพุทธาธรรมจะสังฆจะอนังคโตตันตลิอายสัจนีมาทำอัยยะสติทุกขังคุณปะทางสุขสาอติกรรมังอัยยะสักติกังทุกขังสักดมินางในตังโขสารนังเขมังในตังสารคุธตังเอตังสังขมาอภภาวมุตจติ <im anniversary> บทสดที่1ิบบทสดพระองค์เต้ลัะอาตินางคัณเรระนาเปตังเกะนาตังบุคคลไม่คนทำหนงสิที่ลงแลไม่คนมุ่งวังสิ่งที่ยังไม่ถึงยาหาที่มันติดนั้นตังอาไปันตังอนาคตังสิ่งไหนที่ลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงบัรจุมานโยทำมังตะสะวิปัสสติอสังกิังอสังกุปปังวิ่ยะวันูหุเกก็บุคคลใดเห็นแจ้งในทำปุบพันไม่ค้อนเงี้ยไม่ค้อนแค้นในรำนันไดบุค ตัดนื้อวันพุ่งนาฮิโนะเาสังลันเตนะมหาเสน่นัมาจุนนะเพราะความผัดเพรียงกัมมุตเจราตุมีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีเกล้าทลายเอวังวิหารลิมบตตาปิงอาทะลาหุมันตันติตังเวทิรักกลโรติตันโตอาจิคเตมุนีติพระวุณีผู้สงบย่อมได้บุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ว่ามีความเพียรไม่เกิดขันกลางวันกลางคืนแล่นนั้นว่าผู้มีรานตินึ่งโดยประกันในชนิดแลบทสวดที่สิบแปดบทศอภินหางมันจะกว่าพัทธะสารธรรมโมมหิ ฉลังอนันติตาเรามีความก่เป็นธรรมดาจะต้องควบควาเก็บไปไม่ได้พยายามทโมโหหิพยายามทิ้งอนันติตาเรามีความคาเป็นธรรมดาจะต้องคนบความคลยไปไม่ได้มรณะทรโมโหิมรณอนัตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะต้องควบคตายไปไม่ได้สเพหิเปเปหินาภวมินาภวนาภวมินาภวเราจะเรามีความเป็นต่างๆคือเรต้องพัดพักจากของเราของเาจะเนินใจทั้งหลายทั้งปวงการมาสัมมาหิการมาทายาทุกการมาเมนเยิกรรมาพรรทเป็นากิยาราเราม ระกังวาสตตาสายามธาพาวิสุมิเราทำกับได้ไว้แล้วเป็นเป็นแบบเราจะเป็นทายาทเธอต้องรับผิกับนวันสุ้ไปเอวังอเมหิอภินังปัญเจกวิตรพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดบทสวดที่ส,ททสิบเก้สกาสวดเทวตาอุชินาค่ายาทุกประจันทิทุกขาภิยปตาเจนพิยาสกปัญตาเจนสภาตัวสะเพริปนิโรภิตาขัตาจะอเมหิอสัมมยังบนสัมภิทังอภิวานนทันตุ สัพะปฏิสิทธิยาพานัง่านตูสัธยาสีรังละง่านตุสัพทาพนาพิรตาหูตูขสันตุเทวตัตตาสะเพพุทธาวรพรตตาวัิกาสังนะพระลัอาหารตาเจเจชนะระกผสัวโสบทสดที่ยี่สิบบทสดเทวตาอุปนิคถาพนามยังปฏิคาถายมรรมาเสยยาเทวตาวิหาสติวิสินีผูเบกเลภูติเกเตติงติงทิมามาทามันเนินะ้าพระนันตุปุชตาสุทิงกัโลติชาวามันทะเลเทราจามช่าจอมนักกาจุพิโคอสาราภิการธนรมปฏิอุสกาเข้ามาจะเทศนัน วาวริจเตยสภวิตุกษะโลกสุสังขยาถ้าุติรังสร้างธรมโมธรรมชาติจุกลาสังโฆโหตุสมาเข้าวตาทายะจะหิตายะจะอัมเห็ละค็ดูสัตยมังธรรมปาริโนผู้ทิ้งสัปปโนมีมาทรรมอะไรอย่างวิทิเตบทที่21่สิบเดทสดปฏิทพนัคาถาถ้าทำอย่างปฏิคถาโยมธระมะเสยวุญญาณนีสัตยานิกาสสะเฮอานินานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบนที่ข้าพเจ้าได้ทำจดบันี้ในสัจพัคคีโนโหตุสัจจาปานนาการและเห็นบุญทั้งอื่น ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิตาคู่ธรรมปตาจากมหาเปยปิตาทโยคือชลอดที่เป็นรักผู้มีคนมีเมตตาเมตตาละคองพระเจ้าต้นที่ทำมาจากปิวาอันเย่มาเชวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสถานะอื่นด้วยเหนกางสตาสันติกโรุณิกาสมีเตหุมาเจนโอริกาไดนมิตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกัมมดสีมันเจกัตโรวากาสังสารนาตาเพราะว่ามีขันห้าละขันหนึ่งละขันสี่ทั้งเทีอยู่ในภพนั้นและภพใหญ่ยาตังเงะประเทศรามีอนุโมทนานตุเตเสียง ส菩萨อรดาท้าบกันให้คุณบุญของพระเจ้าเราขอสัตยังนั้นจงอนุโมทนาในเองเถิดเยกีมังประชานาติเตวานิเสัตย์สังนิเวทยุสน菩萨อรดมไม่พลาดกันให้สนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแก่แก่สัตย์นั้นมาทะยาทินาบุญญานังอนุโมทนาเพราะเหตุแห่งการอนุโมทนาทั้งหลายคือข้าพเจ้าให้แล้วแตเพศตาสตาโหตุโอเวลสุชีโนโอสขอทั้งหลายทั้งปวงจงอย่างมีเวทีบุญสมธรมเถิดนี่ครับอันทางบาปตุเตสัตย์จังสุภาและถึงทางเกษตรเถิดของความพเจ้นทั้งสัตย์น ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนายด้วยการสัตยบุญรสวมนพระสูตระปิริรละข้าคาลานี้ขอความสุขจจงเกิดีกัข้าพเจ้าขอให้พเ้าทุกไปั้งพวกขอให้ข้าพเจ้าเจริญเอมทางทงขอให้เทพวดาทั้งหลายโปรดอนุทนาในการสัตสาบุตรและรรมาเหล่านี้เมื่ออนุทนาและโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าแล้ววัตถุประสงเพลิพิณาโดยมูลเทศสมเด็จพระญาณสอวนบวรนิเวศนมหาตลอดจนมุขมังขลายพิสัมพ์ซึ่งข้าเคลื่อนกั้วยงทิ่ 态兔。